สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันก็จะมาสอนในเรื่องของคำตอบของอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะโจทย์ข้อนี้บอกว่าให้นักเรียนตรวจสอบดูว่าจำนวนที่กำหนดให้เป็นคำตอบของอสมการที่กำหนดให้หรือไม่ ข้อ 1 x บวก3มากกว่า 9 โจทย์ถามว่า 3 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ ดังนั้นเราจะแทนค่า 3 ใน x นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ x บวก 3 มากกว่า 9 วิธีทำแทน ค่า x เท่ากับ 3 จะได้ว่า 3 บวก 3 มากกว่า 9 3 บวก 3 เท่ากับ 6 นะคะ 6 มากกว่า 9 6 มากกว่า 9 จริงไหมคะ ไม่จริง ดังนั้น ข้อนี้ไม่เป็นคำตอบของอสมการ ดังนั้น 3 ไม่เป็นคำตอบของอสมการนะคะต่อมาบอกว่า 6 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ ก็ทำเหมือนกันค่ะ เอา 6 ไปแทนในค่าใน x นะคะ6 x บวก 3 มากกว่า 9 วิธีทำแทน ค่า x เท่ากับ 6 จะได้ว่า 6 บวก 3 มากกว่า 9 6 บวก 3 เท่ากับ 9 9 มากกว่า 9 จริงไหมคะ ไม่จริงค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบว่า6 เอ้ย9 เอ้ยโทษค่ะ 6 ไม่เป็นคำตอบของอสมการนะคะต่อมามันบอกว่า 6.5 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ แทนค่าเหมือนกันค่ะ เอา 6 ไปแทนใน x นะคะ 6.5 บวก 3 มากกว่า 9 6.5 บวก 3 เท่ากับ 9.5 มากกว่า 9 9.5 มากกว่า 9 จริงไหมคะ จริงค่ะ ดังนั้น 6.5 เป็น คำตอบ ของ อสมการค่ะ ค่ะ เราจะมาดูข้อ 2 กันต่อแล้วนะ ข้อ 2 บอกว่า 2x บวก 8 มากกว่า 22 แล้วโจทย์บอกว่า 5 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ ก็ทำคล้ายๆข้อ 1 นะคะ โดยการเอา 5 ตัวเนี้ยไปแทนใน x นะ เดี๋ยวมาดูกัน 2x บวก 8 มากกว่า 22 วิธีทำ แทนค่า x เท่ากับ 5 จะได้ว่า 2 คูณ 5 บวก 8 มากกว่า 22 2 คูณ 5 เป็น 10 บวก 8 มากกว่า 22 10 บวก 8 ได้เท่าไหร่คะ 10 บวก 8 ได้ 18 18 มากกว่า 22 ซึ่งไม่เป็นความจริง ดังนั้น 5 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ ดังนั้น 5 ไม่เป็น คำตอบ ของอสมการค่ะ ต่อมาโจทย์บอกว่า 7 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ ก็แทนค่า 7 ลงไปใน x นะคะ จากโจทย์ 2x บวก 8 มากกว่า 22 วิธีทำ แทน ค่า x เท่ากับ 7 จะได้ว่า 2 คูณ 7 บวก 8 มากกว่า 22 2 คูณ 7 2 7 ก็ 14 บวก 8 มากกว่า 22 14 บวก 8 เท่าไหร่คะ 14 บวก 8 14 15 16 17 18 19 20 1 22 ได้ 22 22 มากกว่า 22 จริงหรือเปล่า ไม่จริง เพราะว่ามันเท่ากัน ดังนั้น 7 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ ดังนั้น 7 ไม่ เป็น คำตอบ ของอสมการค่ะ แล้วโจทย์บอกต่ออีกว่าจากโจทย์เมื่อกี้นะโจทย์บอกว่า 7.5 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ นะเดี๋ยวเรามาคิดกัน ค่ะจากโจทย์เมื่อกี้เนาะบอกว่า 2x บวก8มากกว่า22แทนค่า 7.5 ลงไปในสมการนะคะ2x บวก8มากกว่า22วิธีทำ แทน ค่า x เท่ากับ 7.5 จะได้ว่า 2 คูณ 7.5 บวก 8 มากกว่า 22 2 คูณ 7.5 ได้เท่าไหร่อ่านนะอันนี้คิดนะคะคิด 7.5 คูณ 2 2 5 10 ทด 1 2 7 14 14 บวก 1 เป็น 15 ทศนิยม 1 ตำแหน่งจุดดังนั้น2คูณ 7.5 เท่ากับ 15 บวก 8 มากกว่า 22 15 บวก 8 เท่ากับ 23 มากกว่า 22 โจทย์บอกว่า 7.5 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่เป็นค่ะเพราะว่า อะไรนี่เพราะว่า 23 มากกว่า 22 ค่าที่เราคิดออกมาได้ดังนั้น 7.5 เป็น คำตอบ ของอสมการ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะ ข้อ 3 โจทย์บอกว่าอะไรโจทย์บอกว่า 2x ลบ 1 คูณด้วย 2 น้อยกว่า 3 แล้วโจทย์บอกว่า 1 เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่แล้วก็แทนค่า 1 ไปใน x นะ มาดูกัน โจทย์บอกว่า 2x ลบ 1 คูณด้วย 2 น้อยกว่า 3 วิธีทำแทนค่า x เท่ากับ 1 จะได้ ว่า 2 คูณ 1 ลบ 1 คูณ 2 น้อยกว่า 3 2 คูณ 1 เป็น 1 2 ลบ 1 เป็น 1 คูณกับ2น้อยกว่า3 1คูณ2เท่าไหร่คะ1คูณ2ได้2 2น้อยกว่า3จริงไหมจริงดังนั้นที่โจทย์บอกว่า1เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ดังนั้น1เป็น คำตอบ ของอสมการค่ะ ต่อมาโจทย์ถามอีกว่า2เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ก็ทำเหมือนที่เคยทำมาเนาะเอา2ไปแทนค่าใน x มาดูกัน จากโจทย์ 2x ลบ1คูณ2น้อยกว่า3วิธีทำ แทนค่า x เท่ากับ2แทนค่า x เท่ากับ2จะ ได้ว่า วงเล็บนะวงเล็บ2คูณ2ลบ1คูณ2น้อยกว่า3 2คูณ2เป็น4 4ลบ1ตัวนี้4ลบ1ตัวนี้เป็นเท่าไหร่4ลบ1เหลือ3เหลือ3คูณกับ2น้อยกว่า3 3คูณ2เท่ากับ6 6น้อยกว่า3จริงไหมไม่จริงดังนั้น2เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ ดังนั้น2ไม่เป็น คำตอบ ของอสมการมาดูข้อต่อไปข้อต่อไปบอกว่า3เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ มาทำกันเลย จากโจทย์นะคะ 2x ลบ1คูณ2น้อยกว่า3วิธีทำ แทน ค่า x เท่ากับ3จะได้ว่า2คูณ3ลบ1คูณ2น้อยกว่า3 2คูณ3เป็น6 6ลบ1แล้วก็คูณ2น้อยกว่า3 6ลบ1เหลือเท่าไหร่6ลบ1ก็เหลือ5 5คูณกับ2น้อยกว่า3 5คูณ2เท่าไหร่5 2 10น้อยกว่า3จริงไหม10น้อยกว่า3ไม่จริงดังนั้นที่โจทย์บอกว่า3เป็นคำตอบของอสมการหรือไม่ดังนั้น3ไม่เป็น คำตอบ ของอสมการค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ